Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยในวันนี้ก็ผมก็ขอย้อนกลับมาเป็นแนวทางการจัด deck ของ clan Link Joker อีกครั้งนึงนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วคือเคยทำไปแล้วถึง สาม สายด้วยกันนะครับผมสายเนบิวล่าสาย Schwarz ชิลสายอะไรกันว่าไป เคยทำไปแล้วถึง สาม รอบ และตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นช่วงที่ บี ที สิบสอง ออกอยู่ บี ที สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยังไม่มานะครับผม ตอนนี้ลิงก์คือจะมีของเสริมอยู่แค่ บี ที สิบสอง เท่านั้นตอนที่ทำคลิปนี้นะ แต่ก็ยังมีอีกใบหนึ่งที่เอามาพอจะจัด deck ได้นั่นก็คือ ตัวนี้ครับผม Twin Gunner แห่งดาวฝาแฝดนั่นเอง ใบนี้เป็น promo นะแถมจากหนังสือ My Turn Z เล่มห้านะครับผมไม่ได้หยิบหนังสือมาขออภัยเนาะไม่เป็นไร แต่เป็นการ์ดที่แถมจากหนังสือ My Turn Z เล่มห้านั่นเองนะครับผม เป็น Link Joker เกรดสามจนที่เก่งมากๆ เสียอย่างเดียวก็คือเขาไม่ติดชื่อ ถ้าเขาติดชื่อ Star Vader แล้วก็มันจะโหดกว่านี้อีกนะครับผม แต่ขนาดไม่ติดมันก็ยังโหดนะ เดี๋ยวเรามาดู skill ก่อนดีกว่า skill ของเขาคืออะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรู้ในทางการจัด deck กันนะครับผม อ่ะ Twin Gunner แห่งดาวฝาแฝดเดี๋ยวต่อไปนี้เรียกสั้นๆว่าเจ้า Twin ละกันนะครับผม มี skill อยู่ สาม อย่างด้วยกันอ่ะอย่างสุดท้ายก่อน อย่างสุดท้ายก็คือ skill ประเภท continue เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ขุนนางนั่นเอง ก็ถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ในสนาม ก็จะตีไม่ได้ ซึ่งนี่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ skill ที่สองจ้า skill ที่สองก็คือ skill ที่บอกว่า skill ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็นเลือก rear guard clan Link Joker ของคุณหนึ่งใบ และนำเข้าสู่ soul เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายก็จะบวกพลัง ห้าพัน จนจบการต่อสู้ หรือง่ายๆคือสมมุติว่าอ่ะเรามี rear อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ตัวนี้โจมตีไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง แต่สามารถจ่ายค่า cost ได้ด้วยการดูดนะครับผมอ่ะ Link Joker หนึ่งใบได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะ เข้าสู่ soul แล้วก็จะบวก ห้าพัน นั่นเองเป็นตี หนึ่งหมื่นหกพัน นั่นเองครับผม ทีนี้อ่ะเดี๋ยวบอก trick นิดนึงนะ เดี๋ยวไม่ใช่ trick เป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อ่ะมัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บวก ห้าพัน อยู่ทำการ boost ให้เนี่ยก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน จริงไหมแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเรากด skill ของ Twin Gunner เอาตัวนี้เข้าไป มันจะกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน หรือเปล่า ไม่เป็นนะ ตัว boost หายพลังก็ลดตามนะครับผมแต่นั่นก็คือมันจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน เท่าเดิม นั่นเอง อ่ะประมาณนี้ละกัน นี่คือ skill อย่างที่ สอง ของตัวนี้นะครับผม ส่วน skill อย่างที่ สาม หรือคือ skill อันแรกอันบนสุด ซึ่งเป็นทีเด็ดของตัวนี้ skill ประเภท Active เกิดที่ช่อง vanguard มีค่า cost เป็น limit break สี่นะ แล้วต้อง counter blast สอง และ soul blast สอง ถ้าเกิดทำนะครับผมคว่ำสอง blast สอง เกิดอะไรขึ้น เลือก rear guard นะครับผมอ่าล็อก ในอ่าเลือก rear guard นะครับเลือกล็อก rear guard ในแถวหน้าและแถวหลังของคู่แข่งอย่างละหนึ่งใบเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้จะเมื่อกี้จะพูดพูดทีละแถวเอาพูดทีเดียวเลย เลือกล็อก rear guard แถวหน้าและแถวหลังของคู่แข่งอย่างละหนึ่งใบ ไม่จำเป็นต้องตรงกันนะ คือจะล็อกหน้าตรงนี้หลังตรงนี้ยังไงก็ได้ ถามว่ามันดีไหมขอบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่จ่ายค่า cost ได้ถูกมากๆนะครับผมคิดดูง่ายๆละกัน คว่ำสอง soul blast สองแต่ได้ล็อกถึงสองใบเฉลี่ยคือมันคว่ำหนึ่งล็อกหนึ่งนั่นเอง มันจะดีกว่าตัว promo ก่อนหน้านี้นั่นก็คือตอนนั้นมันล็อกได้แค่แถวหลังจริงไหมแต่ตัวนี้มันล็อกหน้าหนึ่งหลังหนึ่งด้วยการจ่ายค่า cost แค่คว่ำสองคือมันล็อกโหดกว่าเนบิวล่าอีกพูดง่ายๆมันล็อกง่ายมาก และไม่ต้องกลัว soul จะไม่พอเพราะว่ามันมี skill ที่ดูดการ์ดเข้า soul อยู่แล้วทำให้ในหนึ่งเกมใช้ได้ประมาณ สอง ครั้งอย่างแน่นอน ถ้าเกิดมีโอกาสได้ heal ก็จะใช้ได้ถึง สาม ครั้ง soul หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเนี้ยใช้ skill เติมการ์ดเข้า soul แล้วก็บวก ห้าพัน ไปนั่นเองครับผมพูดง่ายๆคือมันเป็นตัวที่แบบว่าครบเครื่องเรื่องของอาการชาร์จและก็การใช้ skill นั่นเอง เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะครับผมปั๊มพลังเองก็ได้ ยืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ด้วยนะครับผมล็อกก็แต่ค่า cost ถูกนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆนั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการจัด deck ของตัวนี้กันดีกว่าครับผมว่าใส่อะไรไว้บ้าง ตัวเริ่มจากจริงๆ ตัวเริ่มขอบอกเลยว่าอยากได้เป็นตัวเริ่มที่แบบช่วยหาเกรดสามได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่มา ดังนั้นก็เลยต้องขอใช้ตัวเริ่มเป็น Star Vader Dusttail Unicorn ก่อนนะครับผม จริงๆ คือไม่ได้กลับมาใช้ skill อะไรเลย กลับมาแค่ boost หลัง van ห้าพันแค่นั้นแหละ นี่คือเป้าหมายเท่านั้นเอง จริงๆนะครับผมใช้แค่นี้จริง ๆ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสหรือแบบอยากจะล็อกหนักๆ ก็สามารถ combo กับตัวเมื่อกี้ได้ ก็จะ combo กับ Twin ทำให้ล็อกสามใบใน turn เดียวได้นั่นเองครับผม เพียงแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยทำเอามาต่อ boost ซะมากกว่า trigger นะครับผมก็ยังคงเป็น cri แปดเนาะ อ่า cri แปดนะครับผม อ่า heal สี่นะ แล้วก็ draw สี่นั่นเอง draw ก็เปลี่ยนเป็นใส่แมวบ้างเพื่อจะได้ไม่เบื่อนั่นเองครับผม ปกติใส่แต่ Star Vader Nebula Captor ที่เป็นสายอ่าที่ดูโลลีโลลีมาเท่านั้นเอง ก็เปลี่ยนเป็นแมวบ้างจะได้ไม่เบื่อ แล้วก็เอาไว้หลอกแฟนคลับด้วย เฮ้ย เราใส่ draw แปดนะเฟ้ย ใส่ draw แปดนะครับผม ก็คีโมกันไป บลัฟบลัฟกันไปนั่นเอง แต่ยังไงก็ยังคงเป็น cri แปด draw สี่ heal สี่นะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดแล้วตอนนี้ เกรดหนึ่งมากดีกว่านะครับผมขาดไม่ได้เลยกับรันตัน เพราะว่าค่า cost มันถูก คว่ำสองล็อกสองรันตันบวกสองพันไปสองรอบจริงไหมรันตันคือเหมาะกับ deck นี้บ้างนั่นเองนะครับผมเหมาะจริงๆสำหรับตอนนี้ แล้วก็จะใส่ พี จี ไว้เลยสี่ใบนะครับผมสบายมาก และตามมาด้วยนะครับผมตัวเปลี่ยนมือ เพราะว่า เราต้องการนะครับผมความสามารถในการเปลี่ยนมือเพื่อหาเกรดสามหรือรันตัน หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นเกรดสองที่ skill เหมือนรันตันน่ะเอามาช่วยในการ ปั๊มพลังนั่นเองแต่นั่นคือผู้เปิดประตูทมิฬตัวนี้จะเป็นตัวที่สำคัญมากในเรื่องของการลงมาคอยทิ้งจั่วเปลี่ยนมือตั้งแต่ช่วงต้นเกมนั่นเองครับผมเราจะได้มีเกรดสามไว้เล่น และเราจะได้มีรันตันไว้เตรียมใช้งานด้วยนั่นเอง เกรดหนึ่งที่ว่าอีกสองใบนั้นเราจะใส่ Star Vader Aurora Eagle นะครับผมในกรณีที่เราต้องการปั๊มพลัง van ให้สูงมากๆ Aurora Eagle ช่วยได้ เนื่องจากเราล็อกง่ายอยู่แล้วนะครับผมคว่ำสองล็อกสองดังนั้นเนี่ย rear เรามากกว่าเขาแน่นอน เราก็จะต่อ boost หลัง van สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง แบบไม่ต้องกด skill นะ เกิดกด skill ตัว van ตัวเมื่อกี้อ่ะกด skill Twin Gunner มันจะกลายเป็นถึง สองหมื่นหกพัน ได้ทำให้ตีหนักมากๆนั่นเองครับผมก็เลยใส่ Aurora Eagle มา แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบแล้วก็สามารถเปลี่ยนใบอื่นได้ เพราะว่าอย่างที่บอกทุกทีก็คือนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นนะครับผมไม่ได้บังคับต้องจัดตามเนาะจะจัดยังไงก็แล้วแต่ชอบเลยนั่นเอง คราวนี้มาดูเกรดสองกันบ้างนะครับผมอ่าตัวนี้เลยก็จะเป็นอ่านีโอเปียนซึ่งเอฟเฟกต์เหมือนรันตันเป๊ะๆเลย เห็นการล็อกบวก สองพัน เอาไปคู่กับอ่ารันตันก็ได้หรือคู่กับตัวไหนก็ได้พลังก็จะสูงมากๆแน่นอนนะครับผม เกรดสองมาถัดมาจ้าก็ยังขอใส่วานิลานะครับผมนั่นก็คือ Strike Star Vader Krypton นั่นเอง และจบด้วยตัวตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมนั่นก็คืออ่า Gamma Burst Fenrir นั่นเองครับผมหลักๆก็คือพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่เมื่อกด skill หรืออะไรก็ตามแล้วไป combo กับรันตันจะ boost ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นั่นเองครับผมจึงใส่มาทั้งหมดเต็มๆเลยคือแบบเน้นตีง่ายตีแรงนั่นเอง ส่วนเกรดสามจ้าเราก็จะขอใส่ Star Vader นะครับผม Infinite Zero Dragon มาสี่ใบ และก็ตัว Twin Gunner อีกสี่ใบนั่นเอง ก็มาดู combo ก่อนดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างเล่นยังไงบ้างนะครับผม ถ้าเกิดเรา break ride ได้จริงๆคือไม่ต้องพูดมากอยู่แล้ว มันง่ายอยู่แล้วครับผม จริงๆคืออาสายเนี่ยขอแค่ break ride ได้จะดีมาก จะ break ride ด้วย Infinite Zero ซ้ำๆไปเรื่อยๆก็ได้ ตัดเกมฝ่ายตรงข้ามเขานะครับผม หรือจะ break ride ด้วยอ่า Twin Gunner แห่งดาวฝาแฝดก็ได้ ถ้าเกิดคิดดีๆ เอาง่ายๆนะ deck นี่คือไม่กิน counter blast เลย counter blast ทุกอย่างจะเก็บไว้ให้ van ใช้จริงไหมครับอ่าตัวเฟริวแล้วก็ไม่ค่อยใช้ด้วย ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราสี่ damage แล้วในช่วงประมาณกลางๆเกมอย่างเงี้ย break ride ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามโดนล็อกสองใบ แล้วก็ตบตีกันต่อไป เข้า turn ปุ๊บกด skill คว่ำสอง blast สองล็อกอีกสองใบนะครับผม counter blast ยังเหลืออีก เข้า turn คว่ำอีกสองล็อกอีกสองคือแบบโหลองคิดดูดิฝ่ายตรงข้ามจะโดนสถานการณ์กดดันมาก จะโดนล็อกสองใบหน้าหลังทุกๆ turn ประมาณสาม turn ติดนะครับผม หรือบางที turn อ่าครั้งที่สามเนี่ยอ่าเราห้า damage แล้วเราอาจจะกด skill ของ Rustel Unicorn ซ้ำไปอีก กลายเป็นโดนล็อกสามอีกนะครับผมแบบเหลือแต่ van มาให้ตีอ่ะน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ล็อกง่ายๆ แล้วเวลาติด combo ทีคือมันล็อกได้ประมาณ สองถึงสาม turn ติดอะพูดง่ายๆ คือต่อให้ break ไม่ break ride นะ มันก็ยังล็อกโหดนั่นเองดังนั้นนี่ก็คือไม่ต้องห่วงในเรื่องของการล็อกนะครับผม ตอนนี้จะเป็นอาจจะเป็นสายที่ล็อกง่ายที่สุดแล้ว ด้วยการกิน counter blast ที่น้อยนะครับผม คราวนี้มาดูเรื่องของการปั๊มพลังมากดีกว่าอ่าปั๊มพลังไปเนี่ยขอไม่พูดถึงละกันมันทำได้ง่ายมากนะ จริงๆก็คือกินอ่าเข้า soul หนึ่งใบอ่ะมันก็บวก ห้าพัน แล้วจริงไหมแค่นี้เนี่ยมันก็ตี หมื่นหกพัน แล้ว ต่อด้วย ห้าพัน เนี่ยแค่ตัวเริ่มต่อเนี่ยก็ตีแรงมหาศาลเพียงพอแล้วนั่นเองครับผมหรือเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น cross line ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา เจ็ดพัน มาต่อก็จะดีมากๆ หรือถ้าเกิดอยากจะเอาให้แรงจัดๆจริงๆ แบบนี้เลยนะครับผมต่อด้วย Aurora Eagle เลย และถ้าเกิดจะให้ดีกดอา skill ของตัวมันอีกบวก ห้าพัน อีกก็จะตีถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นั่นเองนะครับผมอ่าก็เรียกได้ว่าโหดจริงๆเพียงแต่ว่าอย่าลืมแล้วกันว่าถ้าเกิดจะกด skill ของตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้เงื่อนไขของ Aurora Eagle เนี่ยเสียได้นั่นก็คือต้องต้องคอยระวังเรื่องของจำนวนเรียวนิดนึงแต่ส่วนมากเรามักจะเหนือกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมหรือจริงๆที่ใส่ Aurora Eagle มาในบางทีก็คือมันแบบมันไม่มี counter blast เหลือแล้วเกมมันยังยื้ออ่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรเหลือแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่มี Aurora Eagle มาใช้มันก็จะตีประมาณแค่แบบ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ซึ่งฝ่ายตรงข้ามก็กาดง่ายดังนั้นคือยังไงก็อยากให้คงความโหดไว้คือตี สองหมื่นหนึ่งพัน ได้ตลอดเวลานี่คือจะดีที่สุดนั่นเองนะครับผมโอเคคราวนี้ในส่วนของการปั๊มพลังซ้ายขวาบ้างดีกว่ายังไงตอนนี้รันตันคือสำคัญมากนะครับผมดังนั้นคือควรหาทางวางรันตันให้ได้ยิ่งวางสองข้างได้ยิ่งดีนะครับผมแต่เรามีตัวเปลี่ยนมือเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรอ่าทีนี้ ลองมาทำความเข้าใจง่ายๆก่อน ถ้าเกิดเรากด skill ของ Break Ride หรือว่า skill ของตัว Twin Gunner เราจะมีการล็อกเกิดขึ้นสองใบแน่นอนจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยรันตันมันจะบวก สองพัน ไปสองรอบอ่าก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง เจ็ดพัน บวก สองพัน ไปสองรอบไงทีนี้เนื่องจากมันจะกลายเป็นตัวที่ boost ด้วยพลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยแถวหน้าเป็นอะไรก็ได้ที่พลัง หนึ่งหมื่น ขึ้นไปซึ่งดูเหมือนว่าทุกตัวทำได้หมดใช่ไหมครับก็ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อยู่แล้วเวลาตีจริงไหมก็จะกลายเป็น สองหมื่นสองพัน นี่คือทะลุ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผมหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้อ่ะคลิปตันมันก็ หนึ่งหมื่น ไงบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ยอ่ะก็เยือนก็ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็โอเคหรือถ้าเกิดเล่นเป็นคู่นี้ซึ่งพลังจะกระฉูดมากนั่นก็คือเล่นคู่กับนีโอเปียนกับลันตันพลังไม่ขอพูดถึงแล้วกันบวก สองพัน สองพัน สองรอบทั้งคู่นะครับผมหรือใครอารมณ์ดีกด skill ตัวเริ่มอีกรอบนึงจะบวก สองพัน สามรอบทั้งคู่เลยพลังมันโหดมากๆนั่นเองส่วนอีกข้างหนึ่งก็ถ้าเกิดเป็นลันตันแล้วก็ใช้อะไรที่เป็นอาสไตล์เดียวกันนั่นเองหรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่ารูปแบบการเล่นของสายนี้ก็คือช่วงต้นเกมอ่ะก็บุกไปเรื่อยๆนะครับผมเน้นตั้งรับไว้ก่อนไม่ค่อยบุกอะไรมากอ่ะประคองเกมไว้คอยเปลี่ยนมือหาลันตันหาเกรดสามพอได้จังหวะปุ๊บช่วงกลางเกมเราจะเริ่มบุกแล้วยิ่งเราช่วงสี่ damage เมื่อไหร่เราจะยิ่งเริ่มแต่เกมฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้น Break Ride ล็อกสอง turn ต่อมากด skill Twin Gunner คว่ำสอง blast สองล็อกอีกสองนะครับผมถ้าเกิด soul ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ skill ของตัวนี้ดูดอะไรก็ได้เข้าไปสักตัวหนึ่งที่ตีไปแล้วอ่ะเช่นอ่ะตัวเนี้ยเอาเอาข้างตีตีไปแล้วจริงไหมแล้วพอข้างนี้ตีต่อปุ๊บก็ดูดตัวหน้าที่มัน rest ไปแล้วแค่นี้เองหรือจะดูดตัวหลังที่แบบมันไม่ใช่รันตันก็ได้พวกตัวเปลี่ยนมือก็ดูดไปเลยแค่นี้มันก็ตีโหดดีนะครับผมแล้วที่เหลือก็ได้เคลียร์อะไรก็แจกข้างนี้แล้วก็ตีต่อนั่นเอง turn หน้าก็ call ตัวอื่นลงมา boost ต่อก็ได้ยังไงก็ได้อยู่แล้วอ่ะคือ deck เนี่ยคือจะบอกว่าเป็น deck ที่ง่ายในการเล่นมากเพราะว่ากินข้าว cost น้อยนะครับผมล็อกได้ต่อเนื่องปั๊มพลังได้สูงแล้วก็ตีแรงต่อเนื่องนั่นเองเป็นอีก deck นึงที่พี่ชินชอบในตอนนี้นั่นเองครับผมก็ยอมรับว่ามันไม่ได้ติดชื่อ Star Vader ทำให้การ support ต่างๆของการติดชื่อมันไม่ค่อย full มากนะแต่ว่ามันก็เป็น deck หนึ่งที่เล่นและสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้พี่ชินกับผมกับการ review clan Link Joker สาย Twin Gunner แห่งดาวฝาแฝดคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนที่เล่น Link Joker ในตอนนี้อ่าล็อกติดกันทั่วหน้าล็อกติดทุกๆ turn break และได้รัวๆฝ่ายตรงข้ามเล่นอะไรไม่ออกนะครับผมฮ่าฮ่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย Twin Gunner Twin Tail เอิงเอย